ที่บางค้าเนาะ หลวงตาไปพักที่บางค้า นะท่านก็เลยพูดเรื่องดราม่าถวายรถหรู ตอนที่ท่าน มอบรถให้คนอื่น ไม่เป็นอะไร แต่พอท่านได้รถ นะ หลวงตา ก็คนจ้องจะหาเรื่องก็จ้องจริงๆเนาะ <laughs> คน นะเวลาที่หลวงตา มอบรถให้คนอื่นเนี่ย ไม่ต่ำกว่า50คันเนาะ ที่ทำแจ้งก็2คันนะ ใช่วีโต้ ถ้าราคาเต็มๆมันก็6 ล้านน่ะ แล้วก็เอาผาดคันนั้นนะ เอาผาดคันนั้นก็ประมาณ4 ล้านได้ <laughs> หลวงตาโอ้ป้ายแดง แล้วก็อะไรนะหวยออกป้ายทะเบียนด้วย <laughs> นะ แต่ตอนท่านทำคุณงามความดีก็ไม่มีใครแบบยกขึ้นมาประโคมข่าวโอ้ท่านน่ายกย่องสรรเสริญนะ แต่พอเรื่องพอจะจ้องให้เป็นข่าว พอให้ยุให้คนทะเลาะกันเฉยๆเนี่ย นะ <laughs> นะ ท่านว่าเท่าไหร่ น่าจะ80คันได้นะ ที่ท่านมอบรถให้ที่นั่นที่นี่ นะ ท่านทำประโยชน์ให้โลกตั้งเยอะตั้งแยะ นะ <laughs> แต่ด้วยอะไรนะด้วยกิริยาของหลวงตา อาจจะดูน่ารักไปหน่อย <laughs> นะ ดูน่ารัก <laughs> ที่จอดรถทัวร์เยอะ <laughs> หลวงตาบอก <laughs> ที่จอดรถทัวร์เยอะเอางั้น หาคนทำเหมือนหลวงตาได้ยากจริงๆนะ หาคนทำ ให้ นะให้ ทานให้ดู ทานน้ำใจลูกศิษย์ลูกหาเยอะเพราะน้ำใจท่าน ท่านดูแลคนนั้นดูแลคนนี้ นะศิลปินดาราข้าราชการหน่วยงานต่างๆเข้าไปขอพึ่งบารมีของหลวงตาเนี่ย ไม่มีใครไปทำข่าวหรอก <laughs> นะ คนจ้องจะหาเรื่องก็อย่างนี้แหละ นะ แต่ถ้าคนติดตามอยู่ตลอดก็จะรู้เนาะ